สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกเมียรู้เรื่องแล้ว ลั่นผมไม่ได้ตั้งใจ หนุ่มราดน้ำแทบจมดิน ลูกเมียรู้เรื่องแล้ว จากนี้เลิกดื่ม ถ้าตกงานคงกลับบ้านเกิด กรณีความคืบหน้าคลิปทะเลาะกับผู้ชายหน้าร้านอาหาร โดยรายละเอียดคือฝ่ายหญิงซึ่งเป็นสาวนักมวยกำลังต่อว่า เนื่องจากผู้ชายคนดังกล่าวมาตามตอแยขณะนั่งรับประทานอาหาร ขอชนแก้วด้วยแต่เธอปฏิเสธ ผู้ชายจึงเอาน้ำราด เธอจึงรุดขึ้นไปจัดการตามที่เห็นในคลิป หลังไกล่เกลี่ยกับแพรพลอย นักมวยสาว หนุ่มเทน้ำราดหัวเปิดใจยอมรับเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยนายแข้งได้เปิดใจกับพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางว่า ขอโทษกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอโทษน้องผู้หญิงด้วย ไม่มีเจตนาจะดูหมิ่นศักดิ์ศรีของผู้หญิง เพราะผมก็มีลูกสาวเหมือนกัน หากใครมาทำแบบนี้กับลูกสาวก็คงทนไม่ได้ แต่ที่ทำไปนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะดื่ม นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าเข็ดแล้ว ตนผิดจริงไม่มีอะไรจะแก้ตัวทำไปเพราะความเมา วันนี้รู้แล้วว่าโทษของการเมาเป็นอย่างไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครอบครัวก็ตำหนิ ตนมีลูกสาวสองคน ตอนนี้ทุกคนรู้ข่าวหมดแล้ว จากนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อ เรื่องงานหากมีโอกาสได้กลับไปทำงานก็จะตั้งใจทำงานให้ดี แต่หากไม่ได้กลับไปทำงานแล้วก็จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด และจากนี้จะเลิกดื่มเด็ดขาด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ